ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ ลุงจะชวนมา ทุกคนมาเก็บใบของกำยานนะครับ หรือ Boswallia sacra นะครับ เอาไปทำชา วันนี้ลุงจะเก็บไปอบ เอาเก็บไปสักประมาณหนึ่งแล้วก็อบ แต่ ที่คุยกันหลายวันก่อนว่า เราได้ชวน ลุงได้ชวนทุกคนมาตอนกิ่งของ กำยานตัวนี้เอาไว้ <coughs> นะครับ ก็คือตัว Boswellia ตัวนี้นะ ลุงได้ตอนเอาไว้แหละแต่ว่ามันยังไม่ออกราก มันคือประมาณสัก10 กว่าวันเองมั้งนะฮะ ก็คือยังไม่ออกรากเดี๋ยว ค่อยมาดูกันอีกทีว่ามันออกรากแล้วมันจะเป็นไง แต่วันนี้ต้องมาเก็บใบก่อน เพราะว่า ถ้าเราเก็บใบพวกนี้ถ้าเกิดมันออกรากมาแล้วเนี่ย <coughs> ก็คือถ้ากิ่งตอนมันออกรากแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเด็ดใบพวกนี้ทิ้งอยู่ดีให้มันเหลือแต่ยอดตรงนี้นะครับ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะต้องการน้ำเลี้ยงต้นเยอะ แล้ว มันทำให้ ปลายกิ่งนี้อาจจะตายก็ได้อะไรเงี้ยนะก็เลยต้องมาเด็ดใบก่อนแล้วเก็บใบแล้วก็เอาไปทำชาก่อนนะครับ เก็บใบก่อนแล้วก็ไปอบ เดี๋ยวลุงจะไปอบเอาไว้ทำชา แล้วก็เอาไว้ทำ ลูกอมนะครับ เป็นเม็ดอมนะเป็นเม็ดอมเพื่อเจ็บคอนะฮะเนี่ยเพราะว่าคอมันตึ๊ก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 อยู่อย่างเงี้ย พอเวลาตอนที่มัน อากาศเปลี่ยนแล้วก็ภูมิแพ้กำเริบก็จะมีอาการนี้ ซึ่งกำยานพวกนี้ก็จะมีสรรพคุณในการ ช่วยเรื่อง ระบบทางเดินหายใจนะครับ พวก inhaler นะ พวกระบบทางเดินหายใจแล้วก็ ภูมิแพ้หอบหืดนะฮะแต่ภาพรวมก็คือระบบทางเดินหายใจนะครับ เดี๋ยวนี้ลุงจะเก็บไป ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าจะเอาไปใส่เครื่องแล้วก็ เดี๋ยว ลุงจะ ให้ดูว่าวิธีการทำอบของลุงทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลุงขออนุญาตเก็บแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็มาคุยกันว่า เรามาดูกันว่าลุงจะเก็บแบบไหนไป จริงๆลุงจะเก็บแค่ตัวนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็พอ เพราะว่านี่มันอ่อนมันเก็บไม่ได้นะครับ ตรงนู้นมันก็แก่เกินไป นะฮะด้านล่างนี่ก็แก่เกินไปไม่เอาตรงนี้มาตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเก็บใบของกำยานหรือ Frankincense ตัวนี้เป็น Boswallia sacra นะครับ เป็น Boswallia sacra นะ จาก Peninsula นะ จาก คาบสมุทรอาหรับ นะครับ จากเยเมนโอมาน แถบนั้นนะครับแถบนั้นเลย นะเดี๋ยวลุงเก็บก่อนเดี๋ยวลุงค่อยมาเล่าให้ฟังต่อไปเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปเนาะ โอเคลุงปรับขาตั้งกล้องใหม่นิดนึงนะฮะแล้วก็ <coughs> เราจะมาเริ่มกัน โดยการ อบด้วยเครื่องอบตัวนี้นะครับอันนี้คือฝาเครื่องอบนะครับเป็นกระจกใสที่มองเห็นข้างในได้เลย นะครับ นะ แล้วก็อันนี้เป็น ขอวางตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นเครื่องอบนะครับเครื่องอบของเรา ก็จะมีตัว ตั้งเวลา นะฮะตัวตั้งเวลาแล้วก็ นะนี่นะเป็นตัวตั้งเวลา ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเวลาปรับได้12ชั่วโมง อันนี้ตัวตั้งอุณหภูมิว่าจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ก็คือมีตั้งแต่0องศาไปถึง100องศานะครับ เราจะมีสถานะไฟบอกตัวนี้จะตั้งไว้12ชั่วโมง พอหลังจาก12ชั่วโมงเสร็จปุ๊บมันก็จะตัด โดยอัตโนมัติของมัน โอเคเดี๋ยวลุง จะพาทุกคนเอาถาดออกมาก่อนนะ นี่เป็นชั้นนะครับนี่เป็นชั้นในการอบนะครับ นี่ชั้นในการ ก็จะมีประมาณ8ชั้น นะเครื่องนี้ก็จะมี8ชั้นนะครับ คราวนี้ลุงก็จะเอาไอ้ตัวนี้มาใส่ นะ เอาใบของกำยานวางใส่นะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะวางเรียง เพราะว่ามัน น่าจะเรียงฝั่งนี้ดีกว่า นะฮะ นะนี่ก็เรียงวางเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าเครื่องอบนะครับ วาง ตามแนวแล้วก็อย่าให้ทับกันนะครับวิธีการทำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าอบแห้งนะ พยายามอย่าให้ ใบของสมุนไพรที่เรามีทับกัน นะครับ เพราะว่าถ้าทับกันปุ๊บมันก็จะแบบ มันพอทับกันปุ๊บมันก็จะเหมือนกับว่าอะไรนะ มันก็จะเป็นการต้มนะประมาณนั้นนะครับ นี่นะ นี่ใส่ไปประมาณนี้ แล้วก็จะเลื่อนเข้าไปอบนี่น่าจะใช้เวลาสักประมาณ12ชั่วโมงพรุ่งนี้เช้า เราก็จะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ จะปรับอุณหภูมิไว้ที่35องศา อย่างนี้ใส่ได้นะครับไม่ถือว่าเป็นการทับนะ เพราะว่าการทับกันหนาเกินไปเกินกว่าจากนี้มันจะนั่นนะมันจะเหมือนกับการต้ม นะครับ โอเค ลักษณะก็ประมาณนี้ ทับได้แต่ว่าอย่าให้แนบชิดกันเพราะว่าถ้าแนบชิดกันปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนกับการต้มนะครับ โอเค นี่นะ หลังจากนั้นก็นำเข้าเครื่องอบนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะประมาณนี้นะ พอแล้วนะแล้วเข้าเครื่องอบแล้ว นี่ลุงก็จะใส่ไป คือลุงจะไม่ใส่ชั้นให้เต็มหมดเลย แต่จะใส่ชั้นเว้นชั้นนะครับ เพราะว่า ให้เขามีความร้อน วิ่งได้นะครับ ชั้นเว้นชั้นนะครับ คือชั้นหนึ่งเว้นไปอีกชั้นหนึ่ง นะ น่าจะ3 ถึง 3ถาดแล้วพอ เพราะว่า ไม่ใช้เยอะไม่ทำเยอะนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นกำยานที่ จะเอามา ทดสอบในการทำชา จะเอามาเบรนนะครับ เพราะว่าจะทดสอบอบก่อน <coughs> หลังจากที่เราอบที่30องศาเนี่ย เราจะได้สีที่ประมาณไหน เพราะว่าเครื่องอบนี้เป็นเครื่องอบใหม่นะครับเพื่อนๆเครื่องอบนี้เป็นเครื่องอบใหม่ที่ลุงเพิ่งซื้อมานะเพิ่งซื้อมา ใครสนใจเครื่อง dehydrate ตัวนี้นะครับเครื่องไม่ใช่เครื่องอบปกติทั่วไปนะครับ มันไม่ใช่เครื่องอบนะ มันไปเครื่อง dehydrate ก็คือเครื่อง ทำให้น้ำออกจาก วัตถุดิบของเรา นะครับ เพื่อให้มันเกิดการแห้งนะ เกิดการแห้งตัวนะครับ แต่คุณสมบัติของสมุนไพรยังอยู่ ลักษณะตัวนี้ก็จะ <coughs> ใช้ได้กับสมุนไพร หรือผักหรือปลาทั่วไปที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง แล้วก็ มันจะเก็บสี แล้วก็เก็บ ความ เก็บสีรวมถึงกับ คุณสมบัติของสมุนไพรไว้นะครับ ลุงเลือกใช้เครื่องนี้เพราะว่า ลุงไปอ่านดีเทลของการอบแล้ว การตั้งอุณหภูมิแล้วก็ลมที่วิ่งเข้ามา มันจะลักษณะเหมือนกับว่า มันโอเคนะครับ ลมมันจะโอเคกว่า ลมจะโอเคกับการคายความการคายของการคายอะไรนะเขาเรียกว่าการคายความ การคายน้ำคายลิควิดคายความชื้นหรือพูดความชื้นนะติดอ่างซะแล้วเนี่ย โอเคลักษณะของกำยานเนี่ย หลายคนจะเห็นนะใบมันก็จะมีเหมือนคราบขาวๆติดอยู่ จริงๆมันไม่ได้สกปรกนะครับ จริงๆมันคือ ยางของกำยานที่มันหลั่งออกมา เพราะว่ามันเป็นแผลเหมือนกับว่ามันมีแมลงมากัดมัน พอมีแมลงมากัดปุ๊บเนี่ยมันจะหลั่งน้ำ กำยานออกมาเรซินของมันออกมานะแล้วก็ ทำให้มีกลิ่นแรง พอกลิ่นแรงเสร็จปุ๊บไอ้แมลงพวกนั้นมันเจอปุ๊บมันก็หายตัวไปมันก็ไม่มาอีกนะครับ ประมาณนั้นแหละนะ สำหรับการอบเนี่ยน่าจะใช้เวลา 12 ชั่วโมงมันก็12 ชั่วโมงก็คือ อาจจะ 10 กว่าชั่วโมงนั่นแหละ แต่ว่าลุงอาจจะตั้งเวลาทิ้งไว้แล้วก็ให้มันยันเช้าเลย เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาออกมา นะครับ พรุ่งนี้ค่อยเอาออกจากเครื่องอบนะโอเค น่าจะ4ชั้นนะตัวนี้4ชั้นโอเค ไม่พยายามวางไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าความร้อนมันจะวิ่งขึ้นบนอยู่แล้วฉะนั้น พยายามวางไว้ข้างบน วางไว้ให้สูงเข้าไว้นะ อันนี้น่าจะชั้นยังเหลือเพราะว่า ลุงเก็บใบมานิดหน่อยเพราะว่าต้องการทดลองที่จะเบรนชากำยานตัวนี้ ให้ทุกคนได้เห็นว่าอ๋อชากำยานมันเป็นยังไงแล้วมันมี ลักษณะยังไงหลายๆคนถามเข้ามาว่า ชากำยานทำไปทำไม ชากำยานนี่มี boswellic acid แล้วก็มีสารอีกตัวหนึ่งที่ ไปยับยั้งการอักเสบของร่างกาย การอักเสบของร่างกายเท่าที่ลุงเคยศึกษามาก็คือ ร่างกายมันอักเสบมันเปื่อยมันทำร้ายตัวมันเอง นะฮะมันทำร้ายตัวมันเอง พูดง่ายๆก็คือ ถ้าให้เห็นภาพที่ชัดเจนก็คือการทำลายเซลล์มะเร็ง ก็คือการอักเสบจาก การอักเสบของร่างกายเนี่ย มันก็คือทำให้เน่าให้เสียให้สูญเสียการมีชีวิตต่อไปของเซลล์ร่างกายของมนุษย์ ก็ทำให้อักเสบก็เลยเรียกรวมว่าอักเสบ นิยามคำว่าอักเสบก็คือ ผิวเสียก่อให้เกิดเป็นก้อน แล้วก็มีการพยายามรักษาตัวเองด้วยเม็ดเลือดขาวหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันก็ทำไม่ได้บางครั้งก็ทำได้บางครั้งเม็ดเลือดขาวก็สู้ได้ บางครั้งเม็ดเลือดขาวมันสู้ไม่ได้พอเม็ดเลือดขาวสู้ไม่ได้มันก็กลายเป็น เนื้อร้าย เนื้อร้ายก็คือเนื้อตรงนั้นมันเสียไปแล้วแล้วมันก็จะลามลุกลาม มันเสียมันก็คือเน่าบูดเสียอะไรเงี้ยก็ลามไปสุดท้ายก็คือ สิ่งสุดท้ายที่เราเรียกกันก็คือมะเร็ง การที่จะหยุดมะเร็งได้ก็คือ ในวิวัฒนาการในอดีตและปัจจุบันก็คือการเข้าไปที่แล้วก็ทำคีโม แต่คราวนี้เนี่ย เวชศาสตร์ป้องกันในสิ่งที่ลุงกำลังคุยก็คือ เราป้องกันมันได้ไหมเราจัดการเชื้อซะ ด้วยการใส่สมุนไพรเข้าไปในทุกๆวันใส่ Boswellic เข้าไปในทุกๆวันในร่างกาย แล้วก็ใส่สาร ที่ต่อเนื่องจาก boswellic acid ที่มันมีการยับยั้งการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะต่างๆหรือร่างกายกล้ามเนื้ออะไรที่มันจะอักเสบเราก็ส่งสารตัวนี้เข้าไป เพื่อที่จะจัดการและทำลายมันอะไรประมาณนี้นะแล้วหลังจากนั้นน่ะ ร่างกายเราถึงแม้ว่ามันจะเกิดแต่มันก็เกิดคงคือเกิดน้อยนะฮะนั่นก็คือการป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกให้ดีนะครับกำยานมีลักษณะนั้นนะฮะมีสรรพคุณตัวนั้น ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ต้านการอักเสบ แล้วก็ฆ่าเชื้อจุลชีพบางตัว จุลชีพบางตัวนี่น่ากลัวนะครับพวกไมโครเบียอะไรพวกนี้นะ ที่เราอ่านมามันน่ากลัวตรงไหน มันก็คือสิ่งเล็กๆที่เป็นจุลินทรีย์เป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อไวรัส หรืออะไรก็แล้วแต่นั้นมันเกิดขึ้นมาพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเป็นตัวเล็กๆมันอาจจะไม่มีปัญหาอะไรมันเล็ก แต่ว่าถ้ามันใหญ่แล้วมันรวมตัวกันมากๆมันก็ทำลายเซลล์ร่างกายเซลล์อวัยวะของเราร่างกายของเรามันทำให้อะไรอะไรมันก็สูญเสียไปหมดแล้วก็มันลิดรอน พัฒนาการของร่างกายนะฮะ มันก็กลายให้เกิดเป็นโรคต่างๆที่มันจะตามมานะฮะ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดมา หลายคนลุงก็เคยถามตัวเองนะว่า แป้งพืชทุกตัว ต้านการอักเสบกันทั้งนั้นแหละแป้งพืชทุกตัว ฆ่าเชื้อได้ทั้งนั้นแหละ แต่ต้องดูให้ดีนะครับว่าฆ่าเชื้อในปริมาณที่มันเหมาะสมกับร่างกายหรือเปล่า เพราะบางพืชบางชนิดมันก็มีการสารที่ฆ่าเชื้อแต่มันก็มีสารที่ให้โทษกับร่างกายเราเช่นกัน แต่เท่าที่ศึกษาจากบอสเวเลียไม่มีสิ่งนั้นไม่มีสารอะไรที่จะทำร้ายร่างกาย แต่ก็จะมี เซลล์ต้นกำเนิดบางตัว นะฮะแต่ว่าห้ามเลยนะครับห้ามเลยสำหรับคนท้องนะฮะ คนท้องหรือกำลังตั้งครรภ์เนี่ย สำหรับบอสเวเลีย นะที่ข้อห้ามของเขาในเอกสารนะลุงก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลุงจะไปค้นหาแล้วก็จะมาเล่าต่อกันอีกทีนึงนะครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้ลุงก็จะมาใส่อีกถาดหนึ่งเข้าไปเพื่อที่จะเปิดเครื่องอบชา หลังจากนั้นนะลุงก็จะเหลือไว้นี่นะมันก็จะมีถาดตัวนี้นะเผื่อมันมีน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะใส่มาข้างล่างเอาเนี่ย จริงๆไม่มีหรอกก็แค่มันอาจจะเป็นเศษฝุ่นในอนาคต อันนี้ก็คือจะเป็นฝา นะครับฝากระจกแล้วก็มองเห็นข้างในเลยก็ มันก็จะมีรู มีรางอยู่ตรงนี้พอสวมเข้าไปเลยนะ กึ๊บเข้าไปนี่ก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะตั้งเครื่องทำงาน นะ เราไปตั้งเครื่องทำงานตั้งไปที่12ชั่วโมงนี่ไฟขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ตั้ง12ชั่วโมงแต่ว่าเราจะบิดกลับไปที่30องศา เอา35ก็ได้35ก็ประมาณนี้นะ <coughs> หลังจากนั้นก็คือเครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้ว ตัวนี้เครื่องมันจะทำงานจากอากาศ พัดลมอ่ะมันจะต่างกับพัดลมเครื่องทั่วๆไปก็คือ นี่นะลักษณะของการอบก็คือมันก็จะอบอยู่ข้างในนี้แล้วก็ เนี่ยลักษณะเครื่องอ่ะนะฮะ มันก็จะมีพัดลมอยู่ด้านหลังนะครับนี่ไง พัดลมจะดูดอากาศจากด้านหลัง นะครับ นี่คือพัดลมนะ พัดลมก็จะเริ่มทำงานแล้วก็ดูดอากาศเข้ามา ก็จะดูดอากาศบริสุทธิ์เข้ามา เพื่อที่จะวิ่งมาข้างหน้า นะครับวิ่งมาข้างหน้าแล้วก็จะมีรู ตรงนี้จะทำให้อากาศที่มัน ดูดเข้ามาแล้วก็ออกแล้วก็มันมีสองข้างนะครับนี่ก็คือภาพที่เราเห็นไว้ ผมจะตั้งไว้ที่35 องศาเซลเซียสนะครับ นี่นะครับ35 องศาเซลเซียส นะ โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว <coughs> เรียบร้อยแล้วสำหรับการอบเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาติดตามกันว่าการอบแล้วมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลุงจะมาทำคลิปต่อให้ดูกันนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามครับ